ต่อไปก็เป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับ ก็มีแฟนๆตามมาฟังกันเพียบเลยนะครับสำหรับพี่ติ๊ก อาจารย์ติ๊กก็ศึกษา สถาปัตยกรรมในพื้นที่นี้มานานมากนะฮะก่อนพวกผมสิแล้วก็ได้ศึกษาลงลึกในบริเวณของพื้นที่ชาวอุบล นะครับ
เมื่อกี้
มีปัญหาขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงนะฮะ ยังไม่ออก พี่ติ๊กมาอยู่อุบล ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
47มา47
47 นะครับ ก็ 10 กว่าปีนะครับมาเรียนที่นี่แล้วก็ศึกษาตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหมหรือศึกษามาก่อนหน้านี้
ก็มันมีเรื่องราวที่ทำให้ต้องมาอยู่อุบล <laughs> ตั้งแต่ปี 4 ปี 5 มาทำเลือกไซต์ที่4
อ๋อ มาทำวิทยานิพนธ์ที่นี่
สมัย เลยได้มาพัวพันอยู่ที่นี่
สุดท้ายได้เมียอยู่นี่เลยใช่ไหม
ก็เป็น <laughs> มากกว่าคนอุบลเพราะเป็นผัวคนอุบลไปแล้ว
เป็นผัวคนอุบลนะ ก็ วิธีศึกษามาจนกระทั่งเจอแนวทางของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นการศึกษาของอาจารย์ติ๊กแสนบุญเนี่ยก็จะเป็น เหมือนกับเป็นการเปิด เขาเรียกว่าอะไรเปิดพาราไดม์ใหม่ของการศึกษาสถาปัตยกรรมพื้นถิ่น นะครับ อ่ะรูปมาแล้ว เชิญพี่ติ๊กเลยครับ
ก็ ผมขออนุญาตต่อจาก ต้องเรียกดร.แล้วนะพอดีวิทยานิพนธ์ตัวนี้จบแล้วนะก็แสดงความยินดีกับอาจารย์เตยด้วยนะ สอนจบแล้วครับ ก็ของผมก็คือจริงๆก็จะพาออกไปนอกเมืองบ้างก็ได้นะครับคือบางทีก็ฟัง มาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วอยู่ในเมืองแล้วก็ ด้วยจริงๆต้องออกตัวก่อนว่าไม่ชำนาญในพื้นที่ต้องไปหากินข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะพูดถึงเนื้อเมืองในเท่าที่ มีความสามารถนะครับผมก็จะอีกพาราไดม์หนึ่งอีกชุดความรู้หนึ่งที่จะแบ่งพีเรียดยุคสมัยในการมองสถาปัตยกรรมเมืองอุบล ผมมองอยู่ใน4พีเรียดใน4ยุคก็คือยุควัฒนธรรมลาวแล้วก็ยุค ประชาธิปไตยและความเป็นไทย แล้วก็ช่วงในยุคสงครามเย็นแล้วก็ยุคอีสานพัฒนาและความเสมอภาค นะครับอันนี้เป็นกรอบแนวคิดที่ใช้หากินอยู่บ่อยๆในการวิเคราะห์ในการมองพัฒนาการทางความคิดของ ศิลปะอีสาน ในยุคของที่เราเรียกว่ายุควัฒนธรรมลาวนะครับที่อาจจะมองในมิติทาง สภาพเศรษฐกิจสังคมนะครับในยุคที่เรายัง ยอมรับนับถือหรือโปรในความเป็นวัฒนธรรมล้านช้างเนี่ยเราก็แน่นอนว่าประเพณีวัฒนธรรม ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างบ้านแปลงเมืองเนี่ยเราก็รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมลาวล้านช้างเป็นกระแสหลักนะครับ ประจักษ์พยานในตัววัตถุทางวัฒนธรรมก็คือตัววิหาร เหรอตัววิหารของสิมวัดไม่ใช่สิมนะครับอันนี้ต้องเรียกวิหาร นะครับเพราะสิมจะแยกไปอีกหลังหนึ่งหลังเล็กๆนะครับ คอนเซปต์แบบนี้เราจะพบเฉพาะวัดสำคัญของเมืองนะครับไม่ใช่ได้จะใช้คอนเซปต์อย่างนี้ทุกวัดอันนี้เป็นวัดระดับเจ้าเมืองสร้าง วิหารนี้ไม่ใช่ว่าจะมีทุกวัดนะครับ ตัวนี้คือตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นถึงว่ามันมีความสำคัญในเชิง ความหมายนะครับอันนี้คือภาพของ วิหารหลวงนะครับของวัดหลวงซึ่งเป็นวัดแรกสร้างเมืองอุบลนะครับแล้วก็ ไม่อยากบอกว่ามันรื้อไปนะครับเพราะมันชำรุดทรุดโทรมตามสภาพนะครับเนื่องจากอาคารก็มีอายุการใช้งานนะครับไม่ได้ผมเชื่อว่าถ้ามันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน คนในยุคนั้นก็คงไม่อยากรื้อทิ้งนะครับแต่ว่าด้วยข้อจำกัดต่างๆเรื่องความปลอดภัยแล้วก็สภาพของวัสดุที่มันอาจจะหมดอายุนะครับ ก็ทำให้ต้องรื้อทิ้งในช่วงก่อนปี 2500 นะครับในนี้จะให้ข้อมูลไว้
16ไหมฮะ 2516
ก่อน 2000 อันนี้จะเขียน 2490 นะครับแล้วมีการรื้อแล้วก็สร้างใหม่ก็คือสร้างเป็นหอแจกหรือศาลาการประเรียนแทนที่เดิม องค์พระก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมก็คือพระเจ้าใหญ่องค์หลวงก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับส่วนโบสถ์ที่เป็นหลังชะลูดขึ้นไปเนี่ยก็จริงๆก็เป็นผลงานของสกุลช่างนาเวียงสมศรีซึ่งเป็นนายช่างใหญ่ชาวยวนซึ่งเราอาจจะมองว่ามันดูผิดสัดส่วนนะดูเหมือนเปรตนะต้องใช้คำนี้นะเราจะได้ยินคำแบบนี้ ในมิติของการมองในเชิงของอนุรักษ์นิยม แต่ทุกอย่างมันมีที่ไปที่มานะครับ เราเหมือนเรามองหน้าคนมองสาวอุบลนะผมมาอยู่อุบล นะครับหน้าตามันสะท้อน character รูปแบบของตัวรสนิยมในเชิงช่าง เรามองย้อนกลับไปหาองค์พระพุทธรูปที่สร้างในยุคสร้างบ้านแปลงเมืองนะครับพระสกุลช่างเมืองอุบลสกุลช่างหลวงเนี่ย ก็หน้าตาแบบล้านช้างสกุลช่างหลวงเลยนะครับหน้าตาแบบเนี้ยนะ ก็เหมือนพระเจ้าใหญ่อินแปงพระเจ้าใหญ่ องค์หลวงซึ่งจริงๆพระเจ้าใหญ่องค์หลวงเนี่ยมีการซ่อมแปลงแล้วก็ดัดแปลงพระพักตร์ของท่าน ในยุคของการซ่อมสร้างในยุคหลัง นะครับมีการต่อเติมซุ้มเรือนแก้วนะครับ ก็สิ่งที่ผมจะเชื่อมโยงให้เห็นก็คือลักษณะคุณลักษณะสกุลช่างทางศิลปะมันยังเป็นล้านช้างอยู่ บางส่วนเนี่ยอย่างองค์พระพุทธรูปโดยเฉพาะที่เป็นสำริดเนี่ยมีการเอามาจากลาวนะครับในช่วงของการ เคลื่อนย้ายถ่ายเทในยุคของพระวอพระตามาเนี่ยคือเราจะบอกว่าศิลปะอีสานเนี่ยเป็นพื้นบ้านทั้งหมดนี่คงไม่ใช่ นะครับในความเป็น โดยเฉพาะหัวเมืองสำคัญอย่างอุบลเนี่ยมันมีความเป็นช่างหลวงมาด้วยนะครับระดับเสนาบดีเนี่ยเขาไม่ได้มาแบบตัวเปล่าเล่าเปลือยนะครับมากับ
เอาช่างมาด้วย
เอาช่างมาด้วยนะครับเราจะพบว่าสิ่งของต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นนะมี ก็คือถึงบอกว่ามีสกุลนะไม่ใช่คนไม่มีสกุล
มีความสัมพันธ์กันอะไรกับเชียงรุ้งไหมครับ
นะครับ คือมีความ มิสเนี่ยเราดูนะครับนี่เป็นหางผึ้งหรือห่วงผึ้งหรือโก่งคิ้วในภาษาช่างภาคเหนือเนี่ยคือลักษณะออร์นาเมนต์หรือองค์ประกอบที่สำคัญที่เราจะพบในกลุ่มวัฒนธรรม ล้านช้างนะครับที่จะเป็น เห็นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญนะครับอันนี้เป็นภาพเก่าแล้วผมขยายให้เห็นถึงลักษณะรายละเอียดนะครับ ซึ่งในตัวโมเดลเนี่ยนักศึกษาอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรเดี๋ยวจะให้ทำใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะดีนะครับ อันนี้ก็2รุ่นแล้วยังไม่จริงๆต้องถึงไม่เอาไปวางเทียบกับตัวภาพนะครับอันนี้คือเหตุผลหนึ่งนะครับแต่ก็ให้กำลังใจเด็กๆเขานะครับ ก็เป็นเราไม่ได้เด็กเพียวสถาปัตย์ไทย
ปีหน้าขอทุนอาจารย์ชวลิตอีกรอบครับ มาอีกรอบ
นะครับ ตัวนี้ในความเป็นล้านช้างนะครับอันนี้ผมต้องอธิบายว่ามันไม่ได้เป็นลาวทั้งหมดแน่นอนในการแยกอำนาจจากเวียงจันทร์มาเนี่ยนะครับ เราต้องเข้าใจนะครับว่าการแยกอำนาจคือต้องการสถาปนาอำนาจใหม่นะเพราะนั้น กลุ่มอำนาจเดิมเนี่ย ไม่ชอบแน่ๆถึงไล่ตีมาจากหนองบัวลำพูลงมาเนี่ยครับอันนี้คือสิ่งที่เราเห็น ในเนื้อหาทางประวัติศาสตร์ใช่ไหมฮะว่ามา สวามิภักดิ์กับพระเจ้าตาก อันนี้คือเริ่มที่โดย concept ของการตั้งเมืองเนี่ยมันพยายามจะ pro หรือ pro ความเป็นสยามอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นตัวสถาปัตยกรรมในยุคต่อมาเนี่ย ช่างในรุ่นต่อมาก็พยายามจะสร้างอัตลักษณ์ตัวตนขึ้นมาใหม่โดยไม่พยายามเป็นลาวทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นจะมีให้เราเห็นถึงลักษณะการ ที่เป็นลักษณะลูกผสมตัวสถาปัตยกรรมอย่าง ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะคือตัวลักษณะการใช้เสาบัวแวงซึ่งเป็นแวงนี่จริงๆเป็นภาษาเขมรมันคือบัวกีบยาวนะครับซึ่งจะเป็นลักษณะของบัวที่มีอิทธิพลของรัตนโกสินทร์ก็คือสยาม
สถาปัตยกรรมไทย
นะครับถ้าเราอยากไปดูความเป็นสยามก็ให้ไปดูที่วัดทุ่งศรีเมืองนะครับจะมีความเป็นลูกผสมระหว่างลาวแล้วก็กรุงเทพนะครับทั้งตัวหอพระบาทนั่นก็คือสิงห์นั่นแหละแล้วก็ตัวหอไตรนั่นคือลูกผสมระหว่างสายสัมพันธ์ทางการเมืองนะครับมันจะโยงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ในเชิงประวัติศาสตร์นะครับ
พี่ติ๊กครับรบกวนถามนิดหนึ่งมีพม่าผสมไหมครับ ผมอ่านดู
ประมาณ
บางสาขาเขาบอกมีพม่าผสมด้วยนะ
ก็ให้เขาเขียนไปนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็อยู่ในอาเซียนเหมือนกันแต่ว่า
บางแนวคิดก็จะมีนะ
จริงๆมันเป็นลักษณะร่วมกันเนาะพูดแบบ กลางๆก็คือในแถบนี้ถ้าเราไปดูลักษณะการซ้อนชั้นหลังคาเนี่ย มันมีทุกชาติ
หอไตรทั่วไปก็จะเป็นลักษณะนี้
มันเป็นลักษณะร่วมกันเป็นรสนิยมร่วมกันแม้แต่ไอ้กาแลที่เราคิดว่า
ลักษณะนี้ ครับ
เป็นของภาคเหนือเนี่ย
คือในบางตำราเนี่ยพยายามโยงกลับไปถึง
มันมีหมดแล้วครับทุกชนเผ่าเรือชนเผ่าทุกที่เขาทำอย่างนี้หมดนะครับแต่ในยุคที่เราพยายามจะจัดระเบียบความคิดเนี่ยเราก็พยายามยัดเยียดให้เขาว่า สร้าง identity คือเอกลักษณ์เฉพาะซึ่งจะต้องไม่เหมือนคนอื่นซึ่งไอเดียแบบนี้มันทำให้เกิดการรับกันในเชิงของวัฒนธรรมว่าวัฒนธรรมตัวเองสูงกว่าเขาแต่ถ้าเรามองในเชิงของวัฒนธรรมร่วมอ๋อมันเป็นพี่น้องกันมันมีความสัมพันธ์ในเชิงสายสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์เราจะมองประวัติศาสตร์พวกนี้ในอีกมิติหนึ่งนะไม่มีความ เรียนประวัติศาสตร์แล้วเกลียดกัน แต่เรียนแล้วรู้สึกว่ามึงก็เป็นพี่น้องกับกูนะ
อ่า
อย่าทะเลาะกันนะเหมือนเราศึกษาประวัติศาสตร์เขมรเนี่ยเราก็ต้องสร้างวัฒนธรรมความคิดแบบนี้กับเด็กนะครับ
ครับ
ก็อันนี้โยงมาถึง detail ซึ่งบางทีจริงๆไม่ได้จำเป็นนะแต่พยายามจะผูกเรื่องคือ มันมีชื่อเรียกทั้งหลายอย่างเนาะคือ บางสำนักเนี่ยจะเรียกอะไรแขนนาง ถ้าไปลาวก็จะเรียกแขนนาง แล้วก็มีศัพท์เฉพาะก็เรียกทวยปีกบางนี่ก็เลยเอารูป ตัวบางมาให้ดูต้นเขาของไอเดียของที่มาของชื่อเรียกพวกนี้เราก็จะอิงกับลักษณะ ทางกายภาพของสัตว์บ้างอะไรบ้างคือชื่อเรียกช่างเนี่ยจะใช้ชื่อสัตว์มาเป็นชื่อเรียกช่องแมวลอดอะไรต่างๆพวกนี้
ธรรมชาติที่เราเห็นเนี่ยนะ
ช่องจกสาวนี่ก็มีนะครับช่องจกสาว ไปล้วงลูกสาวเขาแต่คนละความหมายนะครับช่องสำหรับส่งเครื่องบรรณาการมาเยี่ยมลูกสาวเขาต้องมีของฝากติดไม้ติดมือแล้วยื่นไปในช่องจกสาว อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดซึ่งมันก็คงเป็นเรื่องของรูปแบบนะอันนี้เป็นสกุลช่างเมืองอุบลที่ผมได้ถอดรายละเอียดไว้แล้วก็ มันเป็นเอกลักษณ์หนึ่งซึ่งจริงๆจากมันเป็นวัฒนธรรมร่วมกันแต่ในทุกที่ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่มีลักษณะเฉพาะนะครับอันนี้จะเป็น ของสายสกุลช่างเมืองอุบลเป็นคันทวยหรือตัวค้ำยันนะครับอันนี้จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง ถ้าเป็นหน้าสะดุ้งหน้าขดโค้งอะไรพวกนี้ ของวัดแจ้งนี่ถือว่าเป็น เอกลักษณ์ของเมืองอุบลที่สามารถที่จะ สถาปนา ตัวตนขึ้นมานะโดยไม่ลอกวัฒนธรรมลาว
อ่า สกุลช่างเมืองอุบลพูดอย่างนั้นได้ไหม
ก็มออุบลเราก็เอาไปทำโลโก้แล้วนะไอตัวโรงแรมเนี่ยครับ
อ่าจะเป็นอ้วนๆใช่ไหมมันไม่ใช่ตัวอวบๆอ่า
นะครับ เนี่ยจังหวะการขดคดโค้งอย่างเงี้ยคือเป็นลักษณะเนี่ยคือวัดต่างๆที่ถูกรื้อไปบ้างนะจะใช้ลักษณะออร์นาเมนต์แบบนี้เราไปเทียบดูที่ร้อยเอ็ดนะครับหัวเมืองสำคัญนะครับร้อยเอ็ดวัดกลางมิ่งเมือง เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นวิหารแล้วแปลงมาเป็นโบสถ์เหมือนกัน นะครับวัดกลางมิ่งเมืองเนี่ย ไม่ค่อยมีคนทราบนะครับว่าไอ้ตัววิหารหลังนี้สร้างโดยเจ้าอนุวงศ์นะครับเห็นไหมครับสเกลขนาดนี้สามัญชนไม่สามารถจะสร้างได้นะครับต้องมีคนที่มีบารมีนะครับและที่น่าสนใจก็คือท่านเอาช่างหลวงของ รัตนโกสินทร์คือสยามเนี่ยเข้ามาร่วมสร้างกับช่างจากเวียงจันทร์มาสร้างที่วัดกลางมิ่งเมือง และมันเกี่ยวโยงกับอุบลด้วยก็คือพ่อใหญ่คำหมาเนี่ยซึ่งเป็นศิลปินช่างเทียนที่เป็นคนริเริ่มการแกะเทียนของเมืองอุบลเนี่ย คือช่างใหญ่ที่เข้าไปซ่อมสร้าง ตัววัดแห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันมีรากที่เป็นการผสมผสานกันในเชิงประวัติศาสตร์แล้วว่าตอนแรกเนี่ยผมเองก็เข้าใจผิดนะว่าพ่อคำหมาเนี่ยไปเอาความเป็นกรุงเทพใส่ในความเป็นลาว โดยไม่ได้ศึกษาทางประวัติศาสตร์เพราะทางประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยตั้งแต่แรกสร้างเนี่ยเขาเอาช่างจากกรุงเทพเข้ามาร่วมสร้างกับช่างเวียงจันทร์นะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์
พ่อขมานี่ก็ถือว่าเป็นสกุลช่างวัดทุ่งศรีเมืองใช่ไหม
เป็นลูกศิษย์พระครูวิโรจน์นะเป็นศิษย์เอกรุ่นแรกๆเนาะแล้วจริงๆมี
อ่า มันเชื่อมโยงกันได้นะ <laughs> สุดท้ายวัดทุ่ง กับที่ร้อยเอ็ดของวัด
จริง
วัด
ก็จะกำลังจะบอกว่าเพราะว่าเพื่อนไปได้เมียอยู่นู่นนะคือเหมือนผมแล้วไปตามเมีย นะครับก็เลยต้องไปสร้างพื้นที่ให้ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นผลงานพ่อขมาส่วนใหญ่ก็ จะอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับอยู่ที่ร้อยเอ็ด หลังเดียวกันครับภาพขาวดำกับภาพสีเนี่ยนะครับตอนหลังเขาบูรณะครับ เป็นวิหารเดิมนะครับแล้วก็มาแปลงเป็นโบสถ์ครับ
ปรับเปลี่ยนหลังคาไปนิดหนึ่ง
เนี่ยช่วงนั้นการซ่อมสร้างในปี 2484 เนี่ย เราต้องเข้าใจนะครับว่าในช่วงนั้นอุดมการณ์ความเป็นไทยเนี่ยมันเข้มข้นมากในยุคจอมพลป.เนี่ยในรายละเอียดเนี่ย ตัวลายไทยเนี่ยได้ถูกสร้างขึ้นมาแล้วแล้วก็เหมือนกับแกมบังคับว่าจะต้องมี character ไทยนะ แต่ก็ยังยอมให้ความเป็นลาวได้มีในส่วนของพื้นที่ของตัวเอง นะครับ กลับมาดูนี่ภาพเก่านะครับอันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์วิโรจน์ท่านถ่ายไว้เป็นสิมโปร่งหลังเก่านะของพระวัดป่าใหญ่ นะครับหลายคนคงไม่ทันได้เห็นนะครับภาพนี้อยู่ประมาณปี 2510 ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ซึ่งเห็นไหมครับในยุคของความเป็นลาวล้านช้างเนี่ยมันจะมีคือถ้าไม่ใช่วัดคือโบสถ์เนี่ยจะหลังเล็กๆจะไม่ใช่หลังใหญ่ๆ เพราะว่าใช้เฉพาะพระสงฆ์ นะครับผู้หญิงถึงขึ้นไม่ได้ครับเขาไม่ให้ผู้หญิงขึ้น คำถามก็คือว่าทำไมในปัจจุบันขึ้นได้ ถ้าเป็นวัดในเมืองที่ต้องติดต่อกับโลกภายนอกสังคมภายนอกเนี่ยคติพวกนี้มันจะเสื่อมไว นะครับแต่ถ้าเป็นสังคมในชนบทเนี่ยคติพวกนี้ยังเคร่งอยู่เพราะฉะนั้นเราไปวัดต่างพื้นที่ต่างอำเภอเนี่ยผู้หญิงจะเข้าไปในไม่ได้นะครับ ยิ่งไปในประเทศลาวนี่หลายคนที่ไปเนี่ยก็จะรู้เลยนะครับต้องถอดรองเท้าตั้งแต่เราเดินเข้าประตูโขงวัดไปเดินเท้าเปล่านะครับเขาไม่ให้ใส่รองเท้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คืออีสานในยุคอุดมคตินะผมใช้คำว่า อุบลในยุคอุดมคติในความเป็นลาวซึ่ง มันมีพัฒนาการของมันนะครับมันไม่ได้หยุดนิ่งนะความเป็นลาวความเป็นอุบลไม่ได้มีอะไรหยุดนิ่งวัฒนธรรมเป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลง นะครับตามเงื่อนไขบริบทที่แตกต่างกันไปนะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับอันนี้เป็นวัดเป็นสิมวัดคำไฮใหญ่ ซึ่งตอนนี้โอ้โหไม่กล้าดูแล้วครับเพราะว่าหลวงพ่อท่านสร้างอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดแล้วทาผนังเป็นสีชมพูนะครับตอนผมไปนี่เป็นสีส้มล่าสุดนี่เป็นสีชมพู นะครับซึ่ง
เหลือแต่จะทำพญานาคเลยผมว่า
ก็ไม่พญานาคเลื้อยไม่ได้ครับกำแพงกลางแม่น้ำไม่มีที่ให้เลื้อยแล้วครับ
<laughs> มันมีที่ให้เลื้อย
ก็น่าเห็นใจอีกหลังหนึ่งที่เป็นรูปเนี่ยผมถ่ายมาจากปกหนังสือวัดนามบ้านนามึนนะครับซากก็ยังอยู่นะหางผึ้งเนี่ยก็อยู่นี่เป็นรูปถ่ายเก่านะครับให้เห็นว่ามันจะมีเขาเรียกอะไร ไอ้ตัวรูปแบบของหางผึ้งเนี่ยเป็นออร์นาเมนต์สำคัญที่เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นลาว นะครับเรามาดูความเป็นไทยกรุงเทพที่เข้ามาผสมกับความเป็นลาวที่วัดป่าน้อยนะครับ อันนี้คือเป็นถือว่าเป็นพยายามคนอุบลเนี่ยหรือช่างอุบลพยายามที่จะสร้างเอกลักษณ์ตัวตนใหม่ของตัวเองขึ้นมานะครับ เราดูไอ้เครื่องลำยองก็คือในส่วนของไม้แกะสลักที่เป็นเหมือนปั้นลมนะครับจังหวะหน้าขดโค้งเนี่ย คือตรงนี้จังหวะพวกนี้เป็นออร์นาเมนต์หรือองค์ประกอบในลักษณะฉันทลักษณ์ของช่างหลวงไทยภาคกลาง ซึ่งเข้ามาผสมกับรูปแบบของความเป็นลาวซึ่ง ก็ยังมีความเป็นลาวอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับรูปนี้เป็นสิมหลังเก่าที่ท่านอาจารย์วิโรจน์อีกเช่นกันที่ถ่ายไว้ตอน ทำไมอาจารย์วิโรจน์ได้มาถ่ายรูปแถวนี้ไว้เยอะเพราะว่าอะไรครับเพื่อนมา เหมือนผมแล้วครับ
ได้เมียแถวนี้
<laughs> นะครับ
ได้เมียคนละเอ้ย
ก็แฟนอาจารย์วิโรจน์ก็คือรูปเมื่อกี้นี้
คนวรินทร์คนวรินทร์
คือรูปเมื่อกี้นะครับคนที่ยืนนี่คือรูปแฟนอาจารย์วิโรจน์กับแม่อาจารย์ไทยครับ <laughs> นะครับ
ได้เมียอุบลเหมือนกัน
ก็เลยต้องมาเก็บข้อมูล นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวโบสถ์ก็จำลองให้ดูอยู่หลังเนี้ยครับอยู่ตรงหน้านะครับ
ทำเหมือนนะฮะทำออกมา
อันนี้ใกล้เคียงอยู่ครับอันนี้ใกล้เคียงทำสองรุ่น
สัดส่วนได้เลยจากรูปที่เรามีอยู่ 2-3 รูปเนาะ
เดี๋ยวต้องไปซ่อมแล้วก็จะไปถวายให้หลวงพ่อนะครับอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ
หลังที่หลังตรงกลางนะหลังที่3จากทางซ้าย
พูดมาเป็นครั้งที่3แล้วนะครับยังไม่ได้ไปถวายทีจะบาปนะครับนี่ ก็เดี๋ยวจะซ่อมแล้วก็จะไปถวายหลวงพ่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบที่ จะเห็นถึงความรุ่มรวยในเชิงช่างเนาะ ของความเป็นอุบลแล้วก็ลวดลายต่างๆลายช่อดอกกาลกับดอกสับปะรดเนี่ยดอกเขาเรียกบักนัดใช่ไหมคนอีสานเรียก ดอกบักนัด เนี่ยจะเป็นแม่ลายที่สำคัญที่สัมพันธ์กับเวียงจันทร์ครับถ้าเราไปเวียงจันทร์ไปดูวัดศรีสะเกษเนี่ย จะเห็นแม่ลายตัวนี้เขาเรียกแม่ลายช่อดอกกาลกับนะครับถ้าทางหลวงพระบางจะเป็น ลายแบบ ดอกอะไรนะ บัวสวรรค์นะคล้ายๆดอกโบตันเราอะนะจะเป็นคนละชุดทฤษฎีกับทางเวียงจันทร์นะครับจะใช้เอกลักษณ์คนละแบบ นะครับ